หลังจากที่ได้นำองค์ผ้าป่า แห่ รอบ บริเวณ พระวิหารจำนวน3รอบนะครับก็จะเข้าสู่พิธี ทางศาสนาคือการทำพิธี ทอดถวายองค์ผ้าป่าสามัคคี
วาสยาโนวายาวัตสมิกันตังมิโต ติ มาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมา สานิโนนะโม ตังสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวก โออาหุนายโยปาหุกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยัง มิตังอาวมังคลัญจโยจามานะโพสกุณาสสะโตปะปะกะโห นังอากันตังธัมมา โตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเว วินาสเมตุมหาคารุณิโกนาโตหิตายะสัพพะปานินัง ตัวปาลามิสัมปะปะระตายานัง วัตโนเอวังสวังวิชโยโหหิตายะสุตายะมังคะเลอาปาลาสิตา สิเสปาตาวิโปปะเลอภิเสเกสะปะหุตานังอากาปะโต ทิสุนาคตังสุมังคลังสุปปะตังโสติเตปะทะคีนาปะทะคีนาเนกะตวนาลาตาเทปายาปะตาชานิปายา ปะตาชานิโสกาโหตุสะเป Saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Balappattā paccekānañca sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu maṅgalaṃ. Sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ผ้าเยื่องเครื่องครัวตานสหบริวารหลายหลากพร้อมทุกภาคนานา อันมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็ได้ปากั๋นขงขวายตกแต่งสัพพะแห่งธนา อันหามาได้ด้วยชอบประกอบด้วยเจตนา บางเตื้อเล็งกาตกแต่งบ่ได้บิดแบ่งเตียวกาย ของกิ๋นของตานตังหลายตกต่ำได้ข้ามย่ำติเตียน ได้เจียรจากำบ่ชอบของตานตกต่ำหยอบควรเก่า ดาฟ้อนเต้นหลาเมาไป ผู้ข้าตังหลายก็ใส่ใจ๋ว่าเป๋นโตแต๊ดีหลี บัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็ได้ปากั๋นขงขวายตกแต่งสัพพะแห่งบุปผาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียน ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
เอตัง
เอตัง
อุโบสถาคารัง
อุโบสถาคารัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
จตุทิสสะ
จตุทิสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตา
อาคตา
นาคตัสสะ
นาคตัสสะ
อุโบสถาทีนิ
อุโบสถาทีนิ
สังฆกัมมานิ
สังฆกัมมานิ
กัตตวา
กัตตวา
สันติปาตัฏฐายะ
สันติปาตัฏฐายะ
พุทธสาสเน
พุทธสาสเน
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังจตุทิสสะ
อะยังจตุทิสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อุโบสถาทีนิ
อุโบสถาทีนิ
สังฆกัมมานิ
สังฆกัมมานิ
กัตตวา
กัตตวา
สันติปาตัฏฐายะ
สันติปาตัฏฐายะ
พุทธสาสเน
พุทธสาสเน
อุโบสถารัสสะ
อุโบสถารัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายโรงอุโบสถ
ขอมอบถวายโรงอุโบสถ
ที่ได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นี้
ที่ได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลาย
พร้อมกับของบริวารทั้งหลาย
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นสถานที่ประชุม
เป็นสถานที่ประชุม
การกระทำสังฆกรรมทั้งหลาย
การกระทำสังฆกรรมทั้งหลาย
มีอุโบสถกรรม
มีอุโบสถกรรม
สำหรับพระภิกษุ
สำหรับพระภิกษุ
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ที่มาแล้ว
ที่มาแล้ว
และยังมิได้มา
และยังมิได้มา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวาย
แห่งการถวาย
โรงอุโบสถ
โรงอุโบสถ
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
ญ
สาธุ
นายแพทย์ไสวครับ ลิ้มติดเสถียรนะถวายพระพุทธเชิญก่อนนะ
อยู่ด้านนู้นครับพ่อ
ถวายพระพุทธนะครับ นายแพทย์ประชาเอมอรประธานสมาคมพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง ต่อไปเป็นนายแพทย์วิสุทธิ์เผ่าทองสุขจากสมุทรปราการ ครับ ถวายสมเสกจากสุราษฎร์ธานีถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่สาม ครับลำดับสี่ก็นายแพทย์ไสวนะครับ ถวายไปแล้วนะครับ แล้วก็คุณอรุณบุญมากครับเลขาธิการสมาคมถวายพระสงฆ์รูปที่สี่ ถวายพระสงฆ์รูปที่ห้านะครับ เชิญเลยครับสะดวกไหม
เชิญมาติ๊กติ๊กเชิญมาติ๊กติ๊ก
ลำดับที่เจ็ด ก็ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงฤทัยวรรณวินิต จากโรงพยาบาลเชียงคำมาฝากครับ ขอเชิญครับเชิญตัวแทนครับ ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ ทางเทศบาล มาหรือเปล่า ครับเชิญเลยครับท่าน
นายกมานี่นายกมาทางนี้
ต่อไปก็เป็นคนสุพรรณ ไม่มีนะ ลำดับ10คุณสมใจ แล้วต่อไปก็เป็นคุณสุพัฒน์นาคแก้วจากจังหวัดสงขลา จากเพชรบุรี
ท่านเชิญรูปที่9นี่เลยครับ มีข้างหลังสององค์มีไหม ข้างหลังสององค์มี
ครับก็ยังเหลืออีกสองท่านก็ขอเชิญท่านกำนันตำบลยวน
ครับ
นายแพทย์ผู้เป็นประธานและนายแพทย์ทุกท่านตลอดถึงสมาคมข้าราชการ ทางสาธารณสุข ตลอดถึงข้าราชการบำนาญของทางสาธารณสุข และทุกท่าน ศรัทธาญาติโยม ที่นับถือทุกคนด้วย ทราบข่าวตอนเช้าเห็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงคำและท่านติดภารกิจด่วน แล้วก็เห็นท่าน เนื่องจากวันนี้สมาคมข้าราชการบำนาญทางสาธารณสุข ได้นำผ้าป่ามาถวาย รวบรวมปัจจัย ที่ได้ จะนำบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลวงของวัดนันตาราม วัดนันตารามนั้นเป็นวัดที่ได้สร้างมานานพอสมควร ได้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพระสงฆ์จำพรรษาและได้บูรณะปฏิสังขรณ์มาเป็นเวลาช้านานติดต่อเปลี่ยนแปลงไป แต่ทางเจ้าวาดตลอดถึงคณะกรรมการ ได้คิดในการบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยเฉพาะมีข้าราชการที่เป็นสมาคม ได้จัดให้มีการ บูรณะครั้งนี้ ก็ถือว่าได้จัดในสิ่งที่เหมาะสมที่ได้จะลงได้ถาวรวัตถุในบวรของพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง และได้เฉลิมฉลองและได้ถวายวิหารหลังนี้เป็นบวชของพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลได้ช่วยกันสนับสนุนถาวรวัตถุ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยม
สามคนได้ทำบุญนั้นแต่แล้วจะอุทิศ จะทานเอาไว้เป็นปัจจัยเปิดปนาก็คือสวรรค์ชั้นฟ้าและนิพพานและยังบ่แต่นั้นจะพาไปถึงมุกุศลอนุญาต ไปหายังอยากผู้หลงรับไปแล้วจะเป็นเจ้าเป็นนายผู้บังคับบัญชาผู้หลงการหลงงานและผู้ใต้บังคับบัญชาประชาชนทั้งหลาย ก็ขอให้ได้รับทราบและเสวยผลที่ได้ลงรับไปแล้วก็ขอให้ได้รับทราบและเสวยผลให้ได้กินได้บริโภคให้ได้พ้นอยากได้ปราศทุกข์ได้ถึงที่สุขแม่นได้ถึงที่สุขที่ดีแล้วก็ขอมาพิปักรักษายังพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาทำบุญทาน
วัชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เด คายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เดคา ยุโก ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะมัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
โหนตุ โน นิจจัง อิทัง สีละมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัง กัมตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตะโร สุขิตา โหนตุ สัพพะ มุญจันตุ สัพเพ ญาตะกา สุขิตา โหนตุ สัพพะ มุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจาริโย
วัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย หิ ชยาสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก นัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต มนาคินา นิกตวานรพันนาเตมนาคิเน ยะโตปโมตติสุนากาตัง
การนำผ้าป่า ของกระทรวง มาในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วง โดยมีท่านอรุณบุญมาก และนายแพทย์วิสุทธิ์เผ่าทองสุข เป็นผู้ให้การสนับสนุนทุกอย่าง จึงได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี คณะจิตใจเป็นหนึ่ง และคณะศรัทธาวัดนันตาราม ขอขอบพระคุณคณะสมาคมทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย ด้วยเดชกองบุญในครั้งนี้ ขอจงเป็นภาระปัจจัย ให้คณะสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตที่แข็งแกร่ง อายุยืนยาว อยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้แก่ลูกหลานให้นานแสนนาน สาธุ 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 ด้วยความเคารพอย่างสูง จาก คณะใจเป็นหนึ่ง
เห็นละกะตึงบ่ฮู้ ห้องเป็นครูอยู่บนดอยสูงใหญ่ กันดารอยู่กับตำรวจอยู่กับทหารครูประชาบาลชีวิตลำบาก
จะตุกจะยาครูบ่สนใจลำบากหมอกได้กะอดกล่าวจี จะสั่งจะสอนบ่จะลีกลีลูกศิษย์ได้ดีก็ดีใจหนักหนา ชีวิตอุทิศเพื่อชาติศาสนาและองค์กษัตริย์ นา นอนายพระจอมทรงชัยทรงเป็นตัวอย่าง
จะหล่อนบ่ เฒ่าเขาซ้ำบ่มีเมีย เออเมีย ตันนังอู้หยังบ่ฟัง เฮ้ยนา เฮ้ยนา หันไม้ฟังฮักละขวางตัดตังหลัง บ่กึ๊ดระวังหุ่นหลังหุ่นหน้า ผมบ่งอมาดันเครื่องไฟฟ้า วันนาจะยีต้นบอน
เมื่อสถาปนากษัตริย์หรือเจ้าเมืองล้านนาถูกลดอำนาจลงนะคะ จนสูญสิ้นไปในที่สุด กลองสะบัดชัยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสูงได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้เป็นศาสนจักร อันมีบทบาทควบคู่กับอาณาจักรมาตลอดนะคะ นั่นก็คือวัด เป็นส่วนหนึ่งของศาสนพิธีนะคะ ที่ใช้รับรองแขกบ้านแขกเมือง หรือตีเพื่อบูชาเป็นพุทธบูชานะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลองปูจา นั่นขึ้นอยู่กับเวลาการแสดงนะคะ ว่าจะแสดงตอนไหนนะคะ ถ้าตีในเรื่องของการ